สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้จะมาเล่น Pick a Deck กันนะคะ กับหัวข้อโชคดีอะไรที่กำลังจะวิ่งเข้าหาคุณ วันนี้มารับ Energy พลังงานบวกๆกันนะคะ รับโชคดีกันดีกว่า ใครอยากโชคดีในเรื่องไหนก็เลือกกองไพ่ ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาของคุณ อยากฟังคำนายเอ่ออยากฟังคำทำนายจากกองไหนเลือกได้เลยนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ แล้วก็ไปกดฟังคำทำนายที่ Time Stamp ใต้คลิปได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับกองที่หนึ่ง อยากรู้แล้วนะคะว่า โชคดีอะไรเอ่ยที่กำลังจะวิ่งเข้าหาคุณ อ่ะ กองที่หนึ่งนะคะ Green พลังงาน พลังงาน Green สีเขียวนะคะ ว้าว พลังงานความรัก เป็นได้ทั้งความรักจากคนอื่น แล้วก็เป็นความรักจากตัวคุณเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า คุณคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย มีความรู้สึก รักตัวเอง เข้าอกเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเมื่อคุณรักตัวเองเนี่ย คุณก็จะ ดึงดูด พลังงานดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตคุณ โชคดีในเรื่องของความรักนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น และก็ผู้อื่นก็เข้าอกเข้าใจคุณด้วย Violet คือ กองนี้ ได้สีแบบ มีแต่พลังงานสี Violet Wisdom สติปัญญานะคะ ได้ยินเสียงตุ๊กแกไหมอะ เสียงตุ๊กแกข้างบ้าน โอเคอะ นอกจากจะมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นแล้วนะคะ ผู้อื่นก็เข้าอกเข้าใจคุณ และในช่วงนี้เร็วๆนี้ คุณจะตื่นรู้ อะไรที่อยากจะรู้ อะไรที่คุณเคยไม่เข้าใจ คุณจะได้รับรู้ คุณจะได้เข้าใจมันนะคะ คุณจะมีสติปัญญา ที่ดีเยี่ยม บางคนอาจจะได้รับความรู้อะไรใหม่ๆ อาจจะได้การ เอ่อ ไปศึกษาหาความรู้ หรืออาจจะเป็นการ เทคคอร์ส สั้นๆ หรือบางคนไม่ได้เป็นการเรียนรู้อะไรที่เป็นเชิงวิชาการ แต่ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรก็ตามอะค่ะ มัน มันทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น เรื่องราว เรื่องราวที่เสริมทักษะของคุณ เสริมสติปัญญาของคุณ Lucid Dream สดใสนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าคุณจะตื่นรู้ ไพ่ใบนี้ awareness ก็แปลว่าการตื่นรู้ การรับรู้ ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีโอกาส มีโอกาสดีๆ อย่างที่บอก กองเนี้ย ผู้อ่านรู้สึกว่าโชคดีของคุณก็คือคุณจะมีโอกาสที่ชัดๆเลยนะ คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้หรือได้พบกับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ มีความรู้หรือมีทักษะมากยิ่งขึ้น จะเข้ามาช่วยพัฒนาคุณ ให้คุณดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้นไป ฉลาดมากขึ้น เก่งมากขึ้น อะไรที่คุณไม่เคยรู้จะได้รู้ อะไรที่คุณไม่เคยทำจะได้ลองทำ และผู้อ่านมองว่ามันเป็นโอกาสดีๆนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ดี ดูสิ ดูหน้าผู้หญิงคนนี้สิ ยิ้มแย้มแจ่มใส โอกาสเข้ามาหา โอกาสอยู่ในมือ โอกาสที่จะได้เรียนรู้ โอกาสที่จะได้ลองทำอะไรใหม่ๆ โอกาสที่จะได้รับสติปัญญา Mugwort Mugwort Rite of Passage ประมาณว่า มันเป็นเส้นทางที่ถูกขีดเอาไว้แล้วว่าคุณจะต้องเดินมาเส้นทางนี้ ในช่วงเวลาช่วงชีวิตหนึ่งของคุณเนี่ย คุณจะต้องได้พบเจอ คุณจะต้องได้รับประสบการณ์นี้เพื่อเรียนรู้เพื่อเติบโต เพื่อทำให้คุณตื่นรู้ บางครั้งบางคนที่อาจจะเป็นเหมือน life purpose ของคุณที่กับการที่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ในชาติภพนี้ เพื่อที่จะมาเรียนรู้สิ่งนี้ แล้วมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบได้เจอกับมัน คุณพร้อมแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ Full Moon Completion ความสมบูรณ์ อย่างที่บอก มันเหมือนเป็น time เอ่อ เขาเรียกว่า divine timing เป็นเวลาที่เหมาะสม เป็นเวลาที่สมควรแล้วกับการที่ ที่คุณจะได้พบ คือ คนเราอะ แต่ละคนอะจะมี life purpose แตกต่างกัน life purpose ก็คือแบบว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาทำอะไร ในชาติภพนี้ อะไรแบบเนี้ย บางคน บางคนที่แบบ ตั้งใจตั้งแต่ชาติที่แล้วอะ ว่าชาติหน้าฉันจะต้องอย่างนั้น ชาติหน้าฉันจะต้องอย่างนี้ ฉันจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สำเร็จอะไรที่มันยังค้างคาอยู่ มันเป็นเหมือนจุดมุ่งหมายที่สำคัญ ซึ่งแต่ละคนกว่าจะได้พบจุดมุ่งหมายของตัวเอง กว่าจะรู้จุดมุ่งหมายของตัวเองอะ มัน มันก็แตกต่างกันไป บางคนอาจจะแบบรู้เร็ว เกิดมาไม่กี่ปีแล้วรู้เลย หรือว่าบางคนอาจจะแบบรู้ตัวช้านู่นไปรู้แบบแก่ๆแล้วเลยอะไรแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบแปดสิบอะไรแบบนี้ <laughs> ก็มีนะ แต่สำหรับคุณในตอนนี้ผู้อ่านคิดว่ามันใกล้เข้ามาละ ใกล้ที่คุณจะได้พบแล้วว่า จุดประสงค์ในการเกิดมาของคุณเนี่ย มันคืออะไร เฮ้ย กองนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> ขนลุก ขนลุกเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องแบบปกติทั่วไป มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่ว่ามีความรู้สึกว่ากองเนี้ย คุณกำลังเข้าใกล้กับสิ่งที่แบบเป็น life purpose ของคุณ คุณเข้าใกล้กับความเป็นจริงว่าคุณ คุณจะต้องได้เจอมันแล้ว ซึ่ง life purpose ของแต่ละคนน่ะจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยมันก็แตกต่างกันไปนะคะ บางที life purpose ของคุณอาจจะเป็นแค่การเกิดมาแล้วก็ อันนี้สมมุติให้ฟังนะ อาจจะแบบว่า life purpose ของคุณอาจจะเป็นการที่แบบว่าเกิดมาแล้วได้เจอ ได้เจอคนที่เป็นคู่แท้ คู่ชีวิตที่ดีๆสักคน แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แค่นั้นก็ได้ และก็ใกล้จะถึงเวลานั้นแล้ว อะไรแบบเนี้ย คุณใกล้จะได้เจอเขาคนนั้นแล้ว อันนี้คือถ้าเป็น life purpose ของคุณนะ หรือบางคนเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่รู้ว่า ว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากทำอะไร แต่เร็วๆนี้คุณจะได้รู้ว่าอะไรคือความฝันของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ พอคุณได้ทำมาแล้วคุณจะมีพลัง คุณจะรู้สึกว่าแบบ active มี passion แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ย เหมือนแบบได้ชาร์จพลังตัวเองอะ เหมือนแบบรู้ละ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นี่แหละที่รอคอย นี่แหละที่ตามหาอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ไปดูกองที่สองต่อเลย กองที่สองนะคะ มาดูกันสิว่าโชคดีอะไรที่กำลังจะวิ่งเข้าหาคุณ Anger ความโกรธเกรี้ยว ความเกรี้ยวกราด หรือ จะแปลอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ มันเป็น powerful อย่างหนึ่งอะ มันเป็นแรงขับเคลื่อน บางสิ่งบางอย่าง บางคน บางคนเนี่ย จะต้องถูกกระตุ้นก่อน ถึงจะมีแรงขับเคลื่อน ถึงจะมีพลังในการทำบางสิ่งบางอย่าง คือถ้าใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ไม่มีอะไร ชีวิตก็จะไปแบบเรื่อยๆ คุณก็จะแบบไม่ ไม่มีความกระตือรือร้นหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่า กองที่สองเนี่ยนะ คุณอาจจะเป็นคนประเภทที่จะต้องได้รับแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างก่อน แล้วมันทำให้คุณเกิด เกิดพลังขึ้นมา เกิดความกระตือรือร้น เกิดความรู้สึกแอคทีฟ คุณจะมีพลังงานมากขึ้น มีพลังงานในการทำบางสิ่งบางอย่าง ให้ประสบผลสำเร็จ Flow และมันจะเป็นไปได้อย่างง่ายดายด้วย ไม่ว่าสิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการที่จะทำให้มันสำเร็จอะ มันคือเรื่องอะไร ตอนนี้คุณมีพลังละ คุณมีแรงกระตุ้นแล้ว แล้วคุณจะทำมันได้อย่างแบบ โฟลว์ อะ คือมันจะแบบไหลลื่น จะผ่านไปได้อย่างง่ายๆ Growth และคุณจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอีกระดับหนึ่งได้เติบโตขึ้น จากม้าตัวเล็กๆกลายเป็นม้าตัวใหญ่ เติบโต แข็งแรง เข้มแข็ง Friendship คุณอาจจะได้เพื่อนที่ดีนะคะ มิตรภาพที่ดีๆ คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน คอย support คุณ อาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ หรือเป็นเพื่อนที่คุณมีอยู่ในชีวิต อยู่แล้วเนี่ย เขาอาจจะ ให้ความช่วยเหลือคุณอะไรได้ หรือว่าให้คำแนะนำอะไรคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่กระตุ้นคุณก็ได้นะคะ Intention ตอนนี้ อะไรที่คุณต้องการอยู่ โฟกัสได้เลย โฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากจะให้มันประสบความสำเร็จ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ การงาน การเงิน ความรัก หรือปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะ คุณต้องการจะทำอะไรให้มันสำเร็จ คุณต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องอะไร คุณโฟกัสไปที่จุดๆนั้นเลย นะคะ โฟกัสแล้วก็ ชัดเจน ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง ชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง แล้วก็พุ่งเป้าไปเลย แล้วคุณจะทำมันได้อย่างสำเร็จ มันจะ มันจะเป็นไปได้แบบ โฟลว์ มากๆ ก่อนหน้านี้อะไรที่มันติดขัดอ่ะ มันจะไม่ ไม่ติดขัดอีกแล้วนะคะ หลังจากนี้ คุณจะทำมันได้อย่าง อย่างแบบสบายอกสบายใจอ่ะ ผ่านไปได้แบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ติดขัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณ ที่คุณปรารถนานะคะ ผู้อ่านมองว่าเป็นเรื่องที่ ที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในตอนเนี้ย เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะแต่ละคนมันมีความ มีเรื่องที่ ที่สำคัญแตกต่างกันเนาะ แต่คนที่เลือกกองที่สอง ไม่ว่าเรื่องสำคัญเรื่องนั้นของคุณจะเป็นเรื่องอะไร คือคุณอาจจะมีเรื่องสำคัญ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณปรารถนา ในตอนนี้ แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ สิ่งที่คุณปรารถนาที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอะนะคะ นั่นแหละ เรื่องนั้นแหละ ที่มันกำลังจะประสบความสำเร็จ มันกำลังจะผ่านพ้นไป มันกำลังจะ โฟลว์อะ มันกำลังจะแบบว่า คุณจะ สามารถ เติบโตได้ ประสบความสำเร็จได้ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ สมหวังดังปรารถนาได้นะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สองนะคะ ไปต่อกับกองที่สามกันเลย กองที่สามนะคะ เป็นกองนี้นะ มาดูกันซิว่าโชคดีอะไรที่กำลังจะวิ่งเข้าหาคุณ Angel of Balance ดีนะคะ Angel of Balance ออกมาเนี่ยก็คือ ก่อนหน้านี้ใครที่ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวาย เตรียมตัวนะคะ เอ่อ คุณจะจัดการกับชีวิตของคุณได้ดีขึ้น ลงตัวมากยิ่งขึ้น All tie up อะไรที่มันผูกมัดตัวคุณอยู่ ปัญหาอะไรที่มันฉุดรั้งคุณอยู่ บางคนนะคะ มีความรู้สึกเหมือนแบบ ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ เพราะอะไรเอ่ย คุณมีปัญหาอะไรเอ่ย เหมือนถูกแบบ ถูกบังคับ ถูกกีดกัน หรือว่ามีอะไรบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างมา มาฉุดมารั้งคุณเอาไว้อะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่า Angel of Balance ออกมานะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะจัดการมันได้อะ คุณจะทำให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้น Patience คุณจะมีความอดทน มีความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง ไม่อ่อนแอ ผู้อ่านมองว่ากองเนี้ย น่าจะปัญหา ปัญหาชีวิตเยอะอยู่เหมือนกันนะ น่าจะมีปัญหาอะไรอะนะคะ สักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณ แล้วมันทำให้คุณเนี่ย พอคุณได้เจอกับเรื่องราวแบบนี้มา มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น มีความอดทนมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเนี่ย ตอนแรกอะคุณอาจจะเป๋ๆหน่อยนะ เพราะคุณ คุณอาจจะยังไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้ เรื่องอะไรที่มันหนักหนาแบบนี้ มันก็เลยมีความแบบเป๋ๆ มีความแบบ เซเซ เก็บทรงไม่อยู่ อะไรแบบนี้ แต่ว่า พอคุณเริ่ม เริ่มที่จะปรับตัวได้ คุณเริ่มมีความอดทนกับมัน แล้วคุณอาจจะเริ่มแบบว่าจัดการให้มันแบบ ไม่ ไม่ ไม่สูญเสียพลังงานชีวิตของคุณมากจนเกินไป ไม่ให้มันมาแบบมีอิทธิพลอะไรกับชีวิตของคุณมากเกินไป ถึงแม้มันจะแบบ มันจะเป็นปัญหาหนักปัญหาใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่คุณก็ไม่ได้เหมือนแบบว่า ทิ้งชีวิตของคุณทั้งชีวิต ให้กับปัญหาเนี้ย คือคุณยังไปต่อได้ คุณยังจัดการเรื่องอื่นต่อได้ ไม่ได้มาจมปลักอยู่กับปัญหานี้ปัญหาเดียวอะไรแบบเนี้ยนะคะ Door to value ว้าว แล้วก็อาจจะมีโชคทั้งเรื่องของด้านการเงินด้วยนะคะ กองนี้ การเงิน การลงทุน อะไรที่มีมูลค่า เห็นไหม ประตูเปิดแล้ว เงินปลิวออกมาเต็มเลย ดวงทางด้านการเงินเปิด อืม Woman Holding Heart นอกจากเรื่องการเงินแล้วในเรื่องของความรักก็ดีด้วยเช่นกันนะคะ เตรียมตัวนะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่ากองนี้มีการพัฒนาอยู่เหมือนกันนะ มันเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้คุณติดขัดเหลือเกินอ่ะ มันมีอะไรฉุดรั้งความเจริญของคุณเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องหัวใจหรือเปล่า เรื่องความรักหรือเปล่า หรือว่าเรื่องการงานการเงินของคุณ แต่หลังจากนี้ไปเนี่ย มันเหมือนเป็น เป็น เป็นบททดสอบในชีวิตคุณอะ แล้ว แล้วคุณผ่านบททดสอบนั้นได้แล้วอะ คุณมีความอดทน คือเขาจะดูว่าคุณอดทนได้มากแค่ไหน แล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง คุณจะจัดการกับปัญหานี้ได้ไหม ถ้าคุณอดทนมากพอ คุณจะสามารถจัดการมันได้ คุณจะสามารถแบบทำให้มัน ทำให้มันลงตัวได้ ไอ้ปัญหาที่หนักหนาสาหัสเนี่ย จะค่อยๆเคลียร์ได้ แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณเคลียร์ได้ อะ คุณผ่านบททดสอบ คุณก็จะได้รับรางวัล ก็คือ Door to Value แล้วก็หัวใจ ก็คือในเรื่องของการงาน แล้ว เอ่อ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยสำหรับกองที่สามโอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สามแล้วนะคะ วันนี้อ่านเร็วเนาะ มาแบบสั้นๆ เอาแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ ต่อไปกองสุดท้ายกองที่สี่นะคะ กองนี้ มาดูกันซิว่าโชคดีอะไรที่กำลังจะวิ่งเข้าหาคุณ ว้าว เมจิก เอาเป็นว่าเมจิกออกมาเนี่ย โชคดีแน่นอนนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่แบบคุณอาจจะแบบไม่คาดคิด ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันก็เกิดขึ้น อาจจะโชคดี โชคดีเรื่องอะไรบางอย่าง ลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูไหม เช่น บางคนไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยในชีวิต อยากลองเสี่ยงดูสักครั้ง เมจิกอาจจะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ รางวัลที่หนึ่งอาจจะแบบ มาอยู่ในมือคุณอะไรแบบนี้ Re-energize ใครที่เคยหมดไฟ หมดแรง หมดพลัง คุณก็จะกลับมามีพลัง เหมือนแบบ ชาร์จแบตมาเต็มแล้วอะ แบตหมดก็ไปชาร์จแบตมา กลับมาใหม่ พร้อมใช้งาน Friendship จะมีมิตรภาพที่ดีๆเกิดขึ้น ได้พบคนดีๆ ได้พบเพื่อนดีๆ หรือว่ามีเพื่อนฝูงคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ บางคนมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆ แล้วก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ดี เป็น partner ที่ดี ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะคะ Dreaming ความฝันของคุณ มีโอกาสที่จะเป็นจริง ใครที่มีความฝันอยู่ ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ บางคนมีความฝันอยากเป็น เช่น บางคนฝันอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ อ่ะ อันนี้สมมุติไง สมมุติให้ฟังนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสติดทีมชาติอะไรแบบนี้ หรือว่าบางคนฝันว่า อยากจะ อยากจะสละโสด อ่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้สละโสด อะไรที่เป็นความฝันสูงสุดของคุณอะ อะ ตอนเนี้ย มีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นจริง Light แสงสว่าง ใครที่เคยอยู่ในเส้นทางที่มันมืดมน มัวหมอง มองหาทางออกไม่เจอ คุณกำลังจะได้รับแสงสว่างแล้ว และอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ มีความหมายอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่สามารถที่จะจุดไฟจุดแสงสว่างให้กับตัวคุณเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องรอคอยแสงสว่างจากคนอื่น หรือจาก จากใครจากที่อื่นที่ไหนเลย คุณสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ด้วยนะคะ ไลท์ใบนี้จริงๆแล้วมันหมายถึงว่าคุณเนี่ยแหละคือไลท์คุณเนี่ยแหละคือแสงสว่าง คุณมีแสงสว่างในตัวเอง เพียงแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะลืมไปหรือว่าคุณอาจจะมองไม่เห็น เช่น คุณนึกถึงตอนเวลาที่แบบ เวลาที่แบบไฟดับ อะ ตอน ตอนที่ไฟดับ คุณมีมือถืออยู่ในมือเนี่ย แล้วคุณลืมไปว่ามือถือของคุณเนี่ย มันเปิดไฟฉายได้ มันใช้แสงจากมือถือได้ คุณก็แบบมัวแต่อยู่ในความมืดมิด อะไรแบบนั้นอะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ นึกออกไหม คือมีไฟอยู่ในมืออะ มือ มีไฟฉายอยู่ในมืออะ แต่ว่าลืมไปว่าตัวเองมี ลืมไปว่าตัวเองมี มีมือถือที่สามารถฉายไฟออกไปได้ อะไรแบบเนี้ย อารมณ์ประมาณนั้นเลย เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนะคะ เวลาใครที่เจอปัญหาอะไรมาเนี่ย อย่าลืมว่าคุณเป็นใคร อย่าลืมว่าคุณมีพลังงานมากแค่ไหน บางคนมีพลังมากกว่าที่ ที่ตัวคุณเองรู้ คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณแกร่งแค่ไหน อาจจะไม่รู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เพราะฉะนั้นการมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาเนี่ย มันจะช่วยให้คุณมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณมองเห็นอะไรได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผู้อ่านรู้สึกว่าคนที่เลือกกองเนี้ยมีดีอยู่ในตัวนะคะ เพราะฉะนั้น เอาสิ่งดีๆของคุณออกมาใช้ซะ เพื่อทำให้เมจิกเกิดขึ้น ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงนะคะ ปลุกพลังงานของคุณขึ้นมานะ จุดไฟในตัวเองออกมา แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่มันว้าวมากๆ ว้าวซ่าอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่สี่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกกองเลยโชคดีนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ